สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมบรรยากาศแถวโคซี่บีช มันจะเป็นร้านที่เป็นโรงแรมอะนะ แต่ว่ามันมีร้านอาหารด้วย อยู่หลังโรงแรม อยู่ไม่ไกลกับ ร้าน ออกซิเจน บรรยากาศของร้านอาหารตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศของร้านอาหารที่ตั้งอยู่บนหน้าผาบนที่สูง และข้างล่างเป็นชายหาด นี่ลองดูบรรยากาศก่อนครับ แล้วถ้าหลังโรงแรมก็จะมีทางเดินลงไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินลงไป เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างบนก่อนแล้วกัน นี่คือทางเดินลงไปนะ นี่ลงไปถึงข้างล่าง แล้วข้างล่างก็จะมี activity ให้เล่นนะ ทั้งเซิร์ฟ ทั้งทะเล เดี๋ยวเดินไปกันดีกว่า
ตอนแรกมันไม่ใส่
นี่คือบรรยากาศของร้านอาหาร
โอ้แล้วสู้ลงไปด้วยทะเลน่าเล่นนะ
ทางลงก็จะชันนิดนึง แต่ก็ไม่ลำบากนะครับ นี่ดูริมหน้าผา พอลงมานี่โหทะเลน่าเล่นมาก น้ำใส ช่วงนี้น้ำใส มองไปไกลๆนู่นไอ้ตัวนี้จะอยู่ใกล้ๆกับ Chocolate Factory เนาะ แล้วก็ Oasis แล้วก็อะไร The Gallery ใช่ป่ะ โอ้ย ถ้าได้นั่งกินกาแฟชิลๆ ผมว่าตรงเนี้ย บรรยากาศก็น่าจะสวยคือตอนเช้าตรู่กับตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ คือพัทยาเนี่ยเวลาพระอาทิตย์ตกดินจะตกทางทะเลนะ เพราะว่าทางทิศตะวันตกของพัทยา มันอยู่ฝั่งทะเล ถ้าเกิดไปทางระยองนี่คือทะเลก็จะกลายเป็นทิศตะวันออกใช่ไหม ก็จะแตกต่างกันนะ ไป เดี๋ยวเดินไปดูที่ชายหาดกันดีกว่า นี่ทางลง ทางลง ตรงนู้นก็เป็นร้านอาหาร แล้วก็โรงแรม ไป เดี๋ยวไปเจอกันตรงหน้าหาดเลยดีกว่า อ๋อ นี่มีบางครั้งเขาก็จะปิดนะ ทางลงชายหาด
ไม่ชุดนั้นแหละแต่วันนี้เขาลงมาแค่สองคนที่เขา
ออกมาแล้วถึงชายหาดแล้ว ทางฝั่งนู้นก็จะเป็น Royal Cliff Beach นะครับ อันนี้ก็ทางเข้าของเรา ข้างบนก็มีต้นฉำฉายักษ์ ชายหาดตรงนี้คือน้ำจะซึมเร็วนะ เพราะว่าตัวทรายมันเนี่ย มันร่วนๆดี ทำปราสาททรายก็ง่าย น้ำทะเลก็ใสสะอาด นี่ทางฝั่งนู้นก็น่าไป เตียงผ้าใบที่เขาวางที่ชายหาดเนี่ย เมื่อกี้เขาถามแล้วก็ตกประมาณตัวละ50 บาท มีอาหารให้บริการด้วย แล้วก็มีคายัก ให้พายเล่นด้วย มีบอร์ดเอาไว้ให้พายเล่นด้วย นี่มาดู นี่หน่อยดีกว่า ว่าหาดทรายอ่ะมันนุ่มมันซับน้ำขนาดไหน ดูน้ำไหลมาเยอะๆแรงๆใช่ไหมแป๊บเดียวมันจะค่อยๆหายค่อยๆหาย แล้วก็ซึมลงไปในทรายเลย อย่างรวดเร็ว ถ้าที่เดินดูนะ ก็แทบไม่เห็นรอยน้ำไหลลงถึงทะเลเลยอ่ะ มันจะซึมหายไปก่อน แต่ถ้าเกิดเราไปขุดขุดขุดทรายแถวๆตรงนี้ ก็จะเจอน้ำ เดินสำรวจสักหน่อยดีกว่า โอ้ยดูความใสดูความใสของทะเล ไป ไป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  นี่ครับร้านอาหารที่เราลงมา และตรงนี้ก็จะเป็น Chocolate Factory ทางฝั่งนู้นก็เป็นแกลเลอรี่ แล้วก็เป็นอะไรโอโซนโอเอซิสอะไรประมาณเนี้ย Cozy Beach Pattaya The Sky Gallery
อุ้ยเล็กกลางคืนก็น่าจะสวยนะ มีไฟด้วย มีไฟยิบยับด้วยอ่ะ
Cozy Beach
ถ้าถ่ายรูป
Open every day นะเปิดทุกมื้อ
แดดร้อนมาก
โอ้นี่อากาศตอน10 โมงเช้านะครับ แดดออกนิดหน่อย โอ้นี่ถ้าเกิดเตรียมขาสั้นมานี่เจอทะเลอย่างเงี้ยไม่รอช้าแล้วโดดจริงๆเนี่ย โอ้ยอดใจลำบากพูดน้ำทะเลใสโอ้ยัง ชอบความใสของน้ำทะเลแต่จริงๆแล้วช่วงหน้าหนาวนี่ทะเลฝั่งตะวันออกเนี่ย มันจะอยู่ห่างจากลมเหนือนิดหน่อยนะ แล้วก็ ความใสของน้ำทะเลก็จะมาประมาณช่วงแบบนี้แหละ ปลายฝนต้นหนาวนี่แหละเดี๋ยวน้ำทะเลก็จะใส แล้วน้ำทะเลภาคตะวันออกเนี่ยมันน่าเล่นในช่วงหน้าหนาวนี่แหละ แต่ว่า หน้าหนาวทางฝั่งทางภาคใต้ทิศตะวันออกนี่ ส่วนใหญ่จะเจอมรสุมเนาะคือลมจะแรงเพราะลมเหนือมันพัดไงมันพัดผ่านทะเล แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเดินขึ้นกลับนะครับนี่คือทางเข้าของ Cozy Beach
อันนี้ดีกว่า
โอ้ยมันเดินร้อนๆนี่พอเจอร่มๆนี่อ๋อยสดชื่นเลย แต่แนะนำเลยนะถ้าเกิดใครมาที่นี่นะ เตรียมไว้เลย กางเกงสำหรับโดดน้ำทะเล บอกเลยฟินมาก น้ำทะเลสะอาดเพราะเมื่อกี้เท่าที่เดินสำรวจเราไม่เห็นท่อน้ำทิ้งเลยอะยังไม่เห็นท่อน้ำทิ้งที่มาจากโรงแรมที่จะปล่อยตรงลงกับหาดอะนะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าน่าจะสบายใจได้ละ ถ้าเกิดต้องการมาเล่นน้ำทะเลที่สะอาดๆที่นี้นะ
ปวดเข่าเหมือนกันนะ
ต้องลองต้องลอง ไปแล้วเดินเข้ามาถึงข้างบนเลยนะครับไอ้ที่ข้างหน้านู้นนะก็เป็นสระว่ายน้ำนะ แต่ตรงนี้ก็เป็นส่วนของร้านอาหารเดี๋ยวพาไปเดินดูหน่อยดีกว่า ไปดูสิ ดูชั้นนี้แล้วกันดูชั้นนี้ โอ้เรื่องเมนูนี้ผมไม่รู้นะอะไรอร่อยนี่ผมไม่รู้นะรู้แต่ว่าบรรยากาศดีมากตอนนี้ผมแนะนำเลยว่าช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วล่ะ เอ้ยจริงๆกลางวันก็ดีนะเพราะว่ามันมีต้นไม้ไง นี่ไงมันก็ร่มไง นี่ เฮ้ยมันโอเคมากเลย แต่จริงที่เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเปิดแล้วเปิดมานานแล้วล่ะ ก็เคยเห็นคนมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้มาสักที มาโซนฝั่งนี้ก็จะแตกต่าง ตรงนี้นี่เหมือนกับนั่งบนพื้นได้เลย หรือว่าจริงๆแล้วนั่งบนพื้นได้เราขาห้อยหรือเปล่า น่าจะใช่ละ ตัวนี้คือ The Sky Gallery นะครับ ก็จะอยู่ข้างหลังกับโคซี่นี่แหละ ผมว่าบรรยากาศโดยรวมของที่นี่ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมาเที่ยวทางแถวพัทยาใต้ ก็ก่อนถึงหาดจอมเทียนก็แนะนำเลยนะครับ บรรยากาศนี่บอกเลยว่าดีมาก โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe ด้วย แล้วเดี๋ยวทริปหน้าผมจะพาไปออกรอบ หรือพาไปเที่ยวที่ไหนที่อยู่ในเมืองไทย หรือว่าจะพาไปดูความก้าวหน้าของประเทศไทยที่กำลังมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในตอนนี้ ก็จะติดตามกันได้นะครับ ทางช่องผมนี่แหละ MoRuOnTheSky ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ The Sky Gallery อยู่หลังโคซี่ แถมมีแถม เดี๋ยวไปดูที่ The Cozy นึงครับ Cozy Beach ไม่ใช่ The Cozy อันนี้ก็สระว่ายน้ำของเขา พอดีเมื่อกี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าที่ Cozy Beach คือโรงแรมเนี่ย แล้วก็ The Gallery ตรงนี้นะครับที่ริมทะเลกับถัดออกไปสักหน่อย สามที่นี้อันเดียวกัน <laughs>
เขาดูไวเดียว
แล้วก็สามารถเดินถึงกันได้ง่ายมากนะครับ พาดูด้านบนหน่อยดีกว่านะครับชายหาดที่เราลงไปคือข้างล่าง ฝั่งนี้ก็คือ The Sky Gallery เนาะนี่ตรงนู้นก็เป็น Chocolate Factory แล้วก็ฝั่งซ้ายนู้นก็คือ The Oxygen แล้วเมื่อกี้บอก The Ozone ตรงไหนวะสงสัยจำชื่อผิดแน่ๆเลยอะ ฮะ วันนี้มีคนเล่นเรือใบด้วย